อะไรอ่ะ น่ากลัวนะท่าไม่ดีซะแล้วอ่ะ
แย่แล้ว
ทำไมจู่ๆฟ้ามืดล่ะ คุณหนูพ่อจู พ่อจู สุนัขฟ้ากลืนตะวันข้าว่าท่านรีบกลับเถอะระวังถูกสุนัขฟ้ากินเอา
นี่เรื่องธรรมชาติ สิ่งกินคนที่แท้จริง คือคน
มาพูดมีความหมายแอบแฝง คนใกล้ตัวข้าเป็นยังไงข้ารู้ดีนะ
แต่ข้าว่าไม่
พ่อจู
มองไม่เห็นเลย โอ้ยขอโทษด้วยขอโทษด้วย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยคนโดนเตะคนโดนเตะ
เออ
กล้าดียังไงมาขโมยถุงเงินคนในเวลาแบบนี้อยากได้เงินแต่ไม่กลัวตายสินะ
นายท่านนายท่านฟังข้าอธิบายก่อนโอ้ โอ้ย โอ้ย
ยังไม่รีบไสหัวไปอีก
เออเขาเขารับเขารับกลับไปแล้ว
แม่นางฟู่ เจอกันอีกแล้วนะ หืม อันไหนของเจ้าอะ
ท้องฟ้ามืดข้ามองไม่ถนัด ข้าปักลายดอกบัวไว้ด้านบน
นี่ใช่ไหม ที่เหลือเดี๋ยวข้าจะมอบให้ทางการ
ขอบคุณท่านโหน้อย แต่ว่า ท่านปรากฏตัวอย่างกระทันหันแบบนี้และใช้กำลังแก้ไขปัญหาตลอดเลยเหรอ ท่านโหน้อย
แม่นางฟู่สถานการณ์แบบเมื่อกี้ถ้าข้าไม่เตะเขาแล้วจะเตะถุงเงินออกมาได้มากขนาดนี้ไหมคราวก่อนก็ด้วยอันธพาลคนเมื่อกี้หน้าตาดูร้ายหากข้าไม่รุนแรงเขาจะเชื่อฟังเหรอหรือว่า ต้องขอร้องเขาอย่างอ่อนน้อมถึงจะถูกเลย
ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น
งั้นเหรอ
ฮะ
สุนัขฟ้ากลืนตะวันแล้ว สุนัขฟ้ากลืนตะวันแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะ พวกเขากำลังไล่สุนัขฟ้าเนี่ย แม่นางฟู่ ข้าจับเจ้าแบบนี้ จะหายกลัวได้ใช่ไหม
ท่านมันเซอร์บ้า
สุนัขฟ้ากลืนตะวันแล้ว รีบหลบแล้วเข้ากลับบ้านไป
จะว่าอะไรนะ
บอกว่าท่านมันเซอร์
รีบหลบเถอะ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。